นครหลวงเวียงจันทน์เอาจริงจัดระเบียบตัวเมืองเพื่อความเป็นระเบียบสะอาดสวยงามสั่งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างข้าวของที่ติดตั้งรุกล้ำถนนสาย 32 ซึ่งเป็นสายหลักทั่วตัวเมืองภายใน 15 วันหากเจ้าของไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่จะลงไปรื้อให้เองเลยครับแผนกโยธาธิการและขนส่งนครหลวงเวียงจันทน์ได้ส่งหนังสือแจ้งการไปถึงผู้ประกอบการครับว่าบริษัทห้างร้านบุคคลและนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างให้เพิกถอนป้ายโฆษณากองวัสดุก่อสร้างรวมถึงโต๊ะเก้าอี้สำหรับขายสินค้าที่ได้สร้างติดตั้งหรือว่าวางรุกล้ำริมถนนหลักทั่วตัวเมืองรวม 32 สายโดยให้รื้อโยกย้ายสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ออกไปจากริมถนนทั้งหมดภายใน 15 วันครับ ในหนังสือแจ้งการระบุเหตุผลครับว่าเพื่อให้ทัศนียภาพของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามโดยเฉพาะตลอดแนวถนนสายหลักทั้ง 32 สายจึงต้องให้เจ้าของรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและข้าวของที่รุงรังเหล่านี้ครับโดยให้รื้อภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งการฉบับนี้หากไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ของนครหลวงเวียงจันทน์จะลงไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นออกเองครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ออกแล้วหากเจ้าของสิ่งปลูกสร้างต้องการทรัพย์สินที่ถูกรื้อถอนคืน ต้องทำใบเสนอส่งไปยังแผนกโยธาธิการและขนส่งภายใน 15 วันหลังทรัพย์สินเหล่านี้ถูกรื้อถอนและทำบทบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อไม่ให้นำสิ่งที่ถูกรื้อถอนออกไปแล้วกลับมาติดตั้งใหม่และหากมีความประสงค์จะติดตั้งหรือสร้างสิ่งใดตามแนวถนนทั้ง 32 สายอีกต้องมาขออนุญาตกับแผนกโยธาธิการและขนส่งเป็นกรณีกรณีไปครับ หากเจ้าของไม่มาติดต่อเพื่อรับทรัพย์สินที่ถูกรื้อถอนออกทั้งหมดทั้ง 32 สายภายในระยะเวลา 15 วันจะถือว่าสละสิทธิ์และทรัพย์สินเหล่านี้ครับก็จะถูกริบเป็นของรัฐตามกฎหมายครับปลายสัปดาห์ที่แล้วครับสื่อในลาวได้เผยแพร่ภาพชุดที่เจ้าหน้าที่แผนกโยธาธิการและขนส่งนครหลวงเวียงจันทน์เริ่มลงพื้นที่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบางส่วนออกจากถนน 32 สายแล้วโดยในภาพสิ่งที่ถูกรื้อถอนได้แก่เสาติดตั้งโคมไฟจีนและเพิงพักบังแดดสำหรับถนน 32 สายหลักตามที่ระบุไว้ในหนังสือแจ้งการประกอบด้วยถนนล้านซ้างถนนไกรสรพรหมวิหารถนนสุภานุวงศ์ถนนฟ้างุ่มถนนเศรษฐาธิราชถนนสามแสนไทยถนนท่าเดือถนนมิตรภาพลาวไทยถนนดงป่าลานถนนหนองบอนถนนอาเซียนถนนดงปลายนาถนนโพสีนวลถนนกำแพงเมืองถนนโพนพะเนาโพนต้องสว่างถนนทุ่งขันคำดอนแตงตามีไซ ถนนคูเวียง ถนนสีทอง ถนนเลขที่ 10 ถนนเลขที่ 13 เหนือ ถนนเลขที่ 13 ใต้ ถนนเลขที่ 11 เหนือ ถนน23 สิงหา ถนนสายลม ถนนโพต้องศรีวิไล ไฟแดงดงโดก ถนน P3 ศรีบุญเฮือน ตีนด้อยโพนสว่าง ถนนหัวข้าว นาถวาย ถนนคำสวาดดงคำซ้าง นาไฮ ถนน 450 ปี ถนนดงโดก สีเกิด ถนนวงเวียน จีนายโมถิ่นเพีย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์
สวัสดีครับผมแจ็คกี้ LT Vision นะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกันครับวันนี้นะไอที่ผมใช้เนี่ยตลอดเลย ตอนนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงที่ไม่ชัดนะ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ UPick One นะครับรุ่น J11 J12 นะครับตัวนี้มีปกคอเสื้อแล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ติดแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไมค์ติดดูนะครับ ตรงนี้ครับ ครับอันนี้ก็คือตัวไมค์ wireless นะครับซึ่งถ้ารุ่นJ12 เนี่ยจะมี 2 อันนะครับถ้ารุ่น J11 เนี่ยจะมีแค่ตัวนี้อันเดียวแล้วก็ตัวเสียบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยทดลองดูแล้วนะอันนี้คือเสียงหลังจากที่เสียบไมค์เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ไม่เสียบเนาะเดี๋ยวฟังดูว่าเสียงชัดเจนไหมนะครับ เราก็หนีบติดเสื้ออย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับซึ่งรุ่นตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้มันจะสามารถชาร์จได้ในตัวนะครับตัวนี้มันมีอยู่1ตัวเนาะแบตไม่เต็มทีนี้พอแบตไม่เต็มเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ในตัว มันก็จะมีไฟสีฟ้าอยู่แสดงว่ามันกำลังชาร์จอยู่ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยไฟจะไม่มีเหมือนกันถ้าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะไปใส่ในช่องตรงนี้มันก็จะชาร์จ auto นะครับทุกครั้ง ชาร์จครั้งหนึ่งก็คุยกันได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมงได้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดไฟสินค้าเขาเนี่ยเขารับประกันนะครับสินค้าตัวนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ละดีมากนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ถ้า iOS เนี่ยก็จะมีตัวเชื่อมนะครับตัวเสียบตูดของโทรศัพท์นะฮะก็จะมีตัวเชื่อมให้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวเมื่อกี้เนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน iOS และ Android ไม่ต้องไปเซตโปรแกรมอะไรเลยนะครับไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรเลยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น3ระดับนะครับในการตัดเสียงรบกวนนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มข้างๆนี้ได้นะครับเพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนมี3ระดับนะครับแล้วก็มีระดับเสียง Echo ด้วยนะครับอันนี้กด1ครั้ง มันจะกระพริบ1ครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับ1กดอีก1ครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับ2กดอีก1ครั้งกระพริบ3ครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับ3นะครับถ้าเราอยากจะให้เป็นเสียง Echo นะครับเรากดติดต่อกัน3ครั้งครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเสียง Echo แล้วนะครับ ลองฟังดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ อันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์และ iPad ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเซตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตัดสินใจ ซื้อตั้งแต่บัดนี้นะครับนะ ของเขารับประกัน 1 ปี แล้วก็คุณสามารถใช้ได้ตลอดนะ ก่อนหน้านี้ก็มีคนใช้แล้ว 2-3 ปีไม่มีปัญหาจริงๆนะครับ Youpik One ไมโครโฟนไร้สายครับ ดีจริงๆครับ สนใจกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ